สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ เหตุปัจจัยที่ทำให้ ผู้หญิงที่มีอายุน้อย เกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด ท่านผู้ชมครับ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ ได้รายงานออกมาว่า สาเหตุที่ทำให้คนเราเสียชีวิตได้มากที่สุด ก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด คนสูงอายุที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดปรากฏว่าลดลง ตรงกันข้าม ผู้หญิงที่มีอายุน้อยตั้งแต่วัย 35-54 ปี กลับเพิ่มขึ้น ท่านผู้ชมครับ จากผลการศึกษา ชี้ออกมาว่า มีปัจจัยหลายตัวด้วยกัน อย่างเช่น การที่ผู้หญิงกินยาคุมกำเนิดนั้น มีบางคนเกิดผลข้างเคียง ทำให้เกิดมีความดันโลหิตสูง ท่านผู้ชมครับ ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเอสโตรเจน มีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด แต่พอผู้หญิงย่างเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ระดับเอสโตรเจนจะลดต่ำลง ผลที่ตามมาก็คือมันทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้น ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงในสหรัฐอเมริกา ต่างหันมาสูบบุหรี่กันมากขึ้น และจากการสูบบุหรี่นี้เอง มันจะมีผลกระทบต่อการทำให้เกิดโรคหัวใจ นอกเหนือไปจากนี้แล้ว ยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายประการนะครับ ที่ทำให้เพศหญิงเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด ยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูง มันจะทำให้เส้นเลือดแดงขนาดเล็กที่ปรากฏอยู่ในหัวใจเกิดการอักเสบและเกิดการตีบแคบ นำไปสู่การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลาย บางราย ไม่มีอาการเลยก็มี ประวัติครอบครัว ครอบครัวใด มีประวัติว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด สมาชิกที่เหลือเพศหญิงมีโอกาสเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดได้มากกว่าเพศชาย วัยหมดประจำเดือนเนี่ยนะครับ จะทำให้ระดับเอสโตรเจนลดต่ำลง ความอ้วน และการไม่ออกกำลังกาย ทั้งสองปัจจัยนี้ ต่างมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ทั้งสิ้น ความเครียด สามารถทำให้ผู้หญิงนี่ มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป หันไปบริโภคอาหารที่ไร้คุณค่า ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่และไม่ออกกำลังกาย ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ